สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับ มาพบกันอีกนะกับช็อตเด็ดพระเครื่องรอบเช้านะครับนะรอบจิบกาแฟแบบสายๆเนี่ยนะนั่งดูแบบชิวๆเลยพี่เนี่ยวันนี้มีอะไรพี่ๆได้รับชมกันช่วงเช้าบ้างนะแล้วฝากกดถูกใจฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกัน ช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วนะพี่ก็โทรเข้ามาเลยพี่นะช่วงเช้าเราก็บอกเลยว่าไม่แพ้ช่วงบ่ายเนี่ยนะเด็ดแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อพี่นะครับจะได้นั่งชมกันแบบเพลินๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตลับแบบงามๆเลยนะฮะเปิดตลับแบบงามๆเลยพี่แนววันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับสำหรับรายการแรกนะเน้นพระดูง่ายพี่นะเน้นพระแท้ดูง่ายนะครับนี่เป็นสมเด็จนะครับดูเนื้อเนี่ย เนี่ยครับพี่ชมมาชมเนื้อก่อนนะครับเออค่อยๆไล่ดูเนื้อนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานหรือเปล่า เนี่ยครับผมว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นเนี่ยครับเออผมว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะพี่ดูเนื้อเขาเลย เนื้ออย่างนี้นะพี่นะนะครับบอกเลยว่านานๆจะพบเจอ โอ้โหพี่สวยนะครับสวยสมบูรณ์แบบนะครับนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อเงินบางคลาน เอาไปหกร้อยบาทครับพี่ยามเช้านะครับยามเช้าหมายเลขหกนำหน้ามาเลยพี่นี่ครับนะหมายเลขหกนำหน้ามาเลย หกร้อยบาทนะครับยามเช้าครับพี่นับเนื้อดินสวยมาก นะครับเนื้อดินดูง่ายๆสบายตาเลยพี่นี่ครับตามมาด้วยองค์นี้เลยพี่พระรีรายย่องนะครับนะพระรีรายย่อง และรีรายย่องผมนะครับนะต้องย่องแบบธรรมชาตินะนะนะครับต้องย่องแบบธรรมชาติเนี่ยนะแบบว่ากระด้างกระด้างเราไม่เน้นพี่นะครับนะเพราะว่านั้นเป็นพระที่มันไม่ใช่นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย ย่องแบบนี้ครับพี่นะครับเขาเรียกว่าย่องเบาเนี่ยย่องเบาๆเนี่ยแล้วเนื้อสวยมาก นะครับเนื้อแบบปฏิเสธไม่ออกนะครับเนื้อแบบนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าปฏิเสธไม่ออกกับพี่สวยๆแบบนี้นะครับในราคา ห้าร้อยบาทนะครับนะแบ่งให้นะพี่นะพระดูง่ายดิพี่จบเลยเนี่ยเห็นไหมจบได้ตาเดียวเลยนะครับไม่ยุกยิกนะครับไม่ยุกยิกนะครับตามด้วยองค์นี้เนี่ยสำหรับองค์นี้นะครับเล็บมือครับพี่ เนี่ยวัดเงินคลองเตยจ้านะวัดเงินคลองเตยจ้าพี่จ๋านะครับเนื้ออย่างสวย นะครับนี่ดูเนื้อดิ นะครับพี่ดูเนื้อค่อยๆดูเลยนี่โอ้โหลงกู่ชัดเจนมากสำหรับองค์นี้นะครับนะพระองค์นี้คือเป็นพระเบสิกนะเบสิกเบื้องต้นเลยพระลงกู่ครับพี่เห็นไหมร่องรอยในการกดพิมพ์จะมีรอยขี้ปิ้นด้านหลังเห็นไหมนะเห็นไหมว่าจะมีขอบนะนะเออเส้นบังคับพิมพ์ครับพี่ด้านหลัง โอ้โหองค์นี้อาจจะโดนเนื้อเก่าก่อนกระทอกไปบ้างนะเอาสี่ร้อยนะสี่ร้อยบาทครับพี่นะผมว่าราคานี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะราคานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่สี่ร้อยบาทนะครับนะสี่ร้อยบาทแล้วก็ นะครับยังไม่จบนะครับเอาบรีโอ้โหนี่ดูเต่าเนี่ยเนี่ยดูความมันเนี่ย นะเช้าเช้าต้องเจอของมันบ้างเนี่ยเช้าเช้าเราต้องเจอของมันบ้างพี่แนวนะจิบกาแฟเบาๆนะครับรับชมกันแบบเพลินๆนะครับจิบกาแฟเบาๆรับชมกันแบบเพลินๆเลยจ้ะพี่จ๋านะครับสำหรับเต่าองค์นี้นะครับเนื้อสวยครับพี่ด้านหลังพลิกมาปุ๊บขึ้นเกล็ดก็ดีนะนะครับพลิกหลังมานี่ขึ้นเกล็ดก็ดีเลยจ้ะพี่ดูดินะครับแหมนะพี่นะประเมินจากสายตาพวกพี่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วนะครับจิบกาแฟด้วยตาก็สว่างนะครับนะอาจจะเห็นอะไรดีๆนะครับนะบอกเลยว่าอย่าพลาดโดยเด็ดขาดสำหรับเต่าองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท นะครับเต่าเจ็ดร้อยโอ้โหพี่ราคานี้ไม่มีแล้วนะเต่าพ่อเงินบางคานนะครับนะมาคู่กับสมเด็จเลยแบ่งไปพี่สายพิจิตรต้ององค์นี้เลยพี่นะครับหลวงพ่อเพชรครับพี่ เนี่ยครับหลวงพ่อหล่อโบราณสวยมากนะครับนะต้องใช้คำนี้เลยพี่หล่อโบราณสวยมากนะครับสำหรับพ่อเพชรองค์นี้นะครับดูเนื้อด้านหลังก็ดิขึ้นพายเงินเห็นไหมแล้วเนื้อแห้งแนวแนวร่องรอยการหล่อเนื้อก็แห้งนะครับและขึ้นพายเงิน นะครับเนื้อแห้งและขึ้นพายเงินแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับยังไงก็คุ้มและไม่มีอีกแล้วพี่เอาไปอีกสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเอาแบบเบาๆบางๆเลยพี่เอาแบบราคาแบ่งปันพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเราจัดกันแบบยาวๆแบบต่อเนื่องเลยพี่นะครับองค์นี้องค์นี้เหลือแค่เสี้ยวเดียวอ่ะพี่ นะครับนะพระสมเด็จองค์นี้เหลือแค่เสี้ยวเดียวพี่นะครับแต่บอกเลยว่าเสียวหัวใจเหลือเกินนะครับนะบอกเลยว่าเสียวหัวใจเหลือเกินสำหรับองค์นี้นะนะครับเพราะได้มาเดิมๆเลยพี่เอาสามร้อยบาทนะครับเสี้ยวเดียวก็เสียวได้นะครับอ่าเสี้ยวเดียวก็เสียวได้นะครับขอสามร้อยบาทครับพี่นี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงอ่าดูเนื้อเนี่ยเป็นไงพี่นี่ครับสมเด็จองค์นี้นะสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันเนื้อนะครับนะเอาไว้ศึกษานะแบ่งปันเนื้อเอาไว้ศึกษานะครับนะแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับดูง่ายๆเลยพี่กรุนาดูนนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเขาเรียกว่าเลี่ยมเก่าคู่ตัวนะครับที่เขาเรียกกันว่าเลี่ยมเก่าคู่ตัวครับพี่นะครับเนื้อสวยนะนะครับเนื้อสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับนะดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะครับกรุนาดูนครับพี่ส่องกันแบบสว่างสวัยไปเลยทีเดียวนะครับนะส่องกันแบบสว่างสวัยไปเลยพี่นะครับโอ้เนื้อสวยเนื้อแห้งเนื้อเก่าคราบแป้งเขาเรียกว่าคราบขาวๆขออนุญาตเรียกว่าคราบแป้งแล้วกันผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับสวยจริงนะครับสวยๆแบบนี้เอาสักห้าร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะนะครับนาดูนอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเดิมๆพี่ห้าร้อยบาทนะครับแหวนอันนี้ไม่เป็นแหวนเงินนะพี่นะนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าคดไม้สักใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่าคดไม้สักอะพี่ดูนี่นะครับนี่นี่คือแหวนเดิมๆนี่นะครับเราเป็นแหวนเงินแกะลายนะครับเป็นแหวนเงินแกะลายไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะครับนะใส่ได้ใส่ดีใส่พุทธคุณนะพี่นะเอาไว้ปกปักรักษาป้องกันตัวเองนะครับเนื้อสวยมากแล้วแหวนเป็นแหวนเงินนะครับนะตัวเรือนแหวนเป็นแหวนเงินนะครับนะใครไวใครได้นะเจ็ดร้อยบาทยังพี่แหวนเงินในราคานี้มีที่ไหนแล้วคดไม้สักนี่ดูง่ายๆเดิมๆเลยเนี่ย นะครับคดไม้สักครับพี่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนะครับสำหรับวงนี้นะครับแหมราคาโปรโมชั่นช่วงเช้าของเรานะครับองค์นี้ครับพี่ต่อเนื่องแบบร่างยาวไปเลยสำหรับองค์นี้เป็นรีราเข็ม นะครับรีราเข็มธรรมดาที่ไหนแล้วพี่ดูเนื้อดินะครับกำแพงเพชรจ๋าๆเลยนะครับรีราเข็มหายากนะนะพูดถึงตัวจริงเสียงจริงนะครับนะเราพูดถึงตัวจริงเสียงจริงหายากนะครับสำหรับองค์นี้เอาไปอีกสี่ร้อยบาทนะครับรีราเข็มกำแพงเพชรนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อเนื่องกันไปนะครับต่อเนื่องกันไปกับพระองค์นี้เลยพี่นะครับแม่นางกวักหลวงปู่อิ่มกับพี่นะครับพิมพ์มาตรฐานนะครับใช้คำนี้เลยพี่ดูกระแสเนื้อดีนะครับเหลืองอมเขียวร่องรอยการหล่อโบราณนะครับเหลืองอมเขียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงผมใบหน้าใบตานะครับนะการกวักอ่าการกวักก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแนวสำหรับองค์นี้นะการกวักของเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วพี่แล้วพี่ดูเนื้อด้านหลังเลย นะครับรอยพาดร่องรอยการหล่อโบราณเห็นไหมรอยพาดและร่องรอยการหล่อโบราณ สำหรับองค์นี้นะครับนะใครไวใครได้นะดูเนื้อเนี่ย นะครับใครไวใครได้ครับพี่นะช่วงชิงจังหวะเอาอ่าช่วงชิงจังหวะกันเอาครับพี่สำหรับองค์นี้นะนะครับแม่นางกวักนะเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับพี่สวยนะครับนะสวยแล้วได้เดิมด้วยดินะครับก้นยังติดกาวเลย นะครับก้นยังติดกาวเลยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับแม่นางกวักนะครับเจ็ดร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้ต้องใช้คำว่า พระสวยนะครับนะพระสวยครับพี่ท่ามะปางเนื้อชินเงิน นะครับท่ามะปางดูง่ายๆพี่นะครับนะเบสิกเลยนี่เนื้อชินเงินนะครับท่ามะปางหรือเขาเรียกกันว่าอะไรอะไรนะอ่าอะไรเขี้ยวทิ้งอะไรเขี้ยวทิ้งปืนหรืออะไรอะไรอะไรสักอย่างนะพี่นะผมเรียกเขาไม่ถูกนะครับนะแต่ผมได้เดิมอ่ะอ่านะครับนะของผมนะนะเรียกไม่ถูกแต่ได้เดิมแน่นอนนะครับพี่ดูเนื้อพระดิ นี่ฮะพี่ลองดูเนื้อพระเด่นนะครับนะได้เดิมไม่ได้เดิมน่าจะมองกันออกอยู่แล้วสำหรับพระองค์นี้นะครับนะสำหรับพระองค์นี้พี่ดูเด่นแม้เนื้อชิ้นเงินขึ้นประหลอดขาวๆเลยวาวๆเลยเนื้อเนี่ย สวยนะครับนะสวยได้เดิมด้วยได้ธรรมชาติเลยพี่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทครับพี่เนื้อชินเงินนะไม่ใช่ชินตะกั่วนะครับนะชินเงินนิยมนะครับผมแล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่อปานครับพี่นะครับนะอันนี้คือเขาเรียกว่าสภาพแขวนสภาพใช้งานจริงๆนะครับอ่าสภาพแขวนสภาพใช้งานจริงๆแล้วพี่ก็ดูพิมพ์เขาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นพิมพ์เป็นทรงนะครับนะองค์นี้นะเอ่อน่าจะเป็นอ่าสร้างอนามัยชั้นหนึ่งใช่ไหมนี่ไงพี่นะครับอนามัยชั้นหนึ่งครับพี่บางบ่อดูง่ายๆใช้พุทธคุณได้เลยนะครับนะของเรานะพี่นะดูง่ายใช้พุทธคุณได้เลยนี่จัดให้เลยพี่ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าเบาๆแบบเขย่าแก้วกาแฟกันไปเลยทีเดียวนะครับองค์นี้ขอสักเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่าเจ็ดร้อยบาทครับพี่โอ้โหแท้ดูง่ายยังไม่เอาเหรอนะครับแท้ดูง่ายไม่เอาเดี๋ยวพี่นะครับนะจัดไปเจ็ดร้อยบาทนะครับนะต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับองค์ต่อไป ครึ่งซีกอาจารย์แจ๊ะนะครับแล้วสวยไหมล่ะพี่ดูเนื้อดินะครับครึ่งซีกในความเก่านะครับองค์นี้ต้องบอกเลยว่าใช้ช้ำมาบ้างพอสมควรนะครับนะใช้ช้ำมาบ้างพอสมควรแต่ก็ได้ด้วยการเร้าใจแบบนี้แหละพี่นะครับนะพระมันใช้ช้ำมันถึงจะเขาเรียกอะไรมันถึงจะมีความเข้มขังนะครับนะผ่านศึกสงครามมาอย่างโชคโชนนะครับสำหรับองค์นี้นะอ่าผ่านศึกสงครามมาอย่างโชคโชนครับพี่นี่ครับและดูเนื้อก็ดิพี่ขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยไหมเนี่ยนี่เอ้ยขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลย อุ้ยเจอแบบนี้นะครับนะเขาเรียกว่าพระเบสิกนะครับนะพระเบื้องต้นเลยองค์นี้นะครับนะผมขออนุญาตเอาราคาเบาๆแบบเขย่าแก้วกาแฟรอบเช้า สี่ร้อยบาทโอ้โหพี่ดูราคาแล้วกันนะครับนะสี่ร้อยบาทกับเนื้อพระแบบนี้นะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าสุดจะคุ้มนะครับต่อเนื่องกันไปกับพระองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับนะใครที่อยากได้เพราะท่านคล้ายแท้ๆไว้ใช้นะครับนะพกพาง่ายสะดวกรูปหัวใจงามๆอ่าพกพาได้สะดวกรูปหัวใจงามๆครับพี่หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับพี่แนววัดธาตุน้อยครับพี่นครศรีธรรมราชนะครับวัดธาตุน้อยนครศรีธรรมราชพระแท้รมดำเดิมๆเนี่ยครับพระแท้รมดำเดิมๆแล้วพี่ดูเห็นไหมไม่จะเป็นเส้นเลือดที่มือนะครับใบหน้าใบตานะครับวาจาสิทธิ์นะครับองค์นี้เอาเอาแบบแบ่งเลยนะ นะเอาแบบแบ่งนะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทโหเพราะท่านขายพี่ราคาสี่ร้อยนะครับมีที่ไหนนะครับราคาเบสิกเลยนี่สายใต้ต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้เป็นของอาจารย์ปานเขาอ้อ นะครับปิดตาพระอาจารย์ปานเขาอ้อพี่เอาแบบว่าที่เป็นตัวจริงเสียงจริงคุยกันนะนะครับนี่ดูนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงคุยกันนะพี่นะนะครับรอบเช้าของเราดูเนื้อเนี่ยนะครับแล้วดูการเทด้านหลังเนี่ย นะครับนี่คือผิวพรรณแบบธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับนี่คือผิวพรรณแบบธรรมชาตินะครับเอางี้แล้วกันพี่นะครับนะอยู่ที่ความไวของผู้วิ่งแล้วกันนะครับใครไวใครได้เจ็ดร้อยบาทครับพี่ นะอาจารย์ปานเจ็ดร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันไปพี่เอาไปเจ็ดร้อย นะครับเจ็ดร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับหลวงพ่อแฉ่งครับพี่ศิวลีโอ้โหเนื้อทองรูปบวบนะครับเนื้อทองรูปบวบแบบจ๋าๆเลยพี่เห็นไหมเนี่ยเนื้อทองรูปบวบเนี่ยด้านหลังตัวยันยังติดอยู่เลยพี่ นะครับด้านหลังตัวยันยังติดอยู่เลยนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับอ่าศิวลีหลวงพ่อแฉ่งเอาไปหกร้อยบาทพ่อแฉ่งบางพังพี่นะครับศิวลีเอ่อเรียกลาภศิวลีเรียกโชคนะครับหกร้อยบาท โหต้องจัดนะครับเจอแบบนี้ไม่จัดไม่ได้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิม สำหรับรูปหล่อพ่อเดิมนะครับนะองค์นี้แกะออกจากกระเช้านะครับนะแกะออกจากกระเช้าเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้ก็เบาๆไปนะครับนะบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะครับนะผมบอกเลยว่าไม่มีแล้วพี่ดูเนื้อดิ นะครับเอาแบบว่าเบาๆแบบเร้าใจในช่วงเช้าของเรานะครับนะเบาๆแบบเร้าใจในช่วงเช้าของเรา เนี่ยค่อยๆไล่ค่อยๆอันนี้ให้ดูเลยพี่นะครับพ่อเดิมพี่อันนี้พ่อเดิมนะครับนะดูรอยจานเนี่ยจานนี่กลืนลงไปในเนื้อพระเลย นะสำหรับพ่อเดิมเอาเอาไปเก้าร้อยนะครับพ่อเดิมหนองหลวงฐานสูง แกะกระเช้าทองออกเลยพี่นะครับหนองหลวงฐานสูงครับพี่ เก้าร้อยบาทนะครับยามเช้าอ่ายามเช้าไปเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับนะพระผงรูปเหมือนสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับองค์นี้ออกวัดปราสาทหรือเปล่า สำหรับองค์นี้นะครับออกวัดปราสาทหรือเปล่าครับพี่นะครับแต่ที่รู้ว่าสวยมากนะครับไม่รู้วัดไหนครับพี่แต่ที่รู้ๆบอกคำเดียวเลยว่าสวยมาก นะครับองค์นี้เอาไป สำหรับองค์นี้นะนะครับเอาไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาทเนี่ยสี่ร้อยบาทต่อเนื่องไปพี่นะครับองค์นี้ครับพี่พระปิตาแข้งหมอนครับพี่หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับนะทองเก่าทองแห้งทองรัตนะเดิมๆนะครับทองนี่ซึมลึกลงไปในเนื้อพระอย่างชัดเจนนะพี่นะพลิกหลังออกมาก่อนนะครับพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะครับนะโอ้โหปึกปักมากนะครับสำหรับองค์นี้นะแล้วเม็ดไม่ใหญ่ครับพี่ขนาดแขวนขนาดใช้ขนาดกำลังพกพา สำหรับองค์นี้นะครับนะเอาแบบเช้าๆเลยนะเอาไปหกร้อยบาทนะครับแข้งหมอนที่พี่หลวงปู่จีนนะครับเอาไปหกร้อย หกร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะอันนี้เป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับนะหลวงพ่อทบนะครับนี่รอยแกะออกมาพี่ก็น่าจะเห็นนะครับนะพระแท้ดูง่ายนะนะแกะออกมาก็น่าจะเห็นดูเนี่ยร่องรอยในการแกะร่องรอยในการแขวนและใช้งานใช้พุทธคุณเลยนะครับนะไม่ใช่ใช้ธรรมดานะใช้พุทธคุณเลยพี่สำหรับองค์นี้นะครับใครไวใครได้นะฮะนะใครไวใครได้พี่นะครับสำหรับองค์นี้นะชนแดนนะครับเนื้อสวยครับพี่นะครับเขาเรียกว่าเนื้อปอกลูกปืนนะครับอันนี้สวยจริงสำหรับองค์นี้นะนะครับเอาไปในราคาเบาๆเลยพี่เอาไปในราคาห้าร้อยบาทนะครับพ่อทบนะพี่นะนะพ่อทบเพชรบูรณ์ห้าร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะเป็นพระเนื้อชินครับพี่แต่รูปแบบรูปทรงนะครับเป็นพระร่วงหลังริมสุโขทัยนะครับนะกรุช้างล้อมนะครับนะพิมพ์เดียวกันเลยแต่องค์นี้เป็นหลังลายผ้านะครับนะแต่ผมดูแล้วไม่น่าเก๊นะครับนะไม่ใช่พระเก๊แน่นอนแค่ว่าจะเป็นขึ้นกุไหนเท่านั้นเองพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะผมไม่มั่นใจว่าขึ้นกุไหนนะพี่ดูลายผ้าด้านหลังเนี่ย เนี่ยพี่ลองสังเกตแล้วพี่ลองค่อยๆไล่ดูรายละเอียดนะครับในเนื้อพระด้านหลังและพี่จะเข้าใจเลยว่าพระแบบนี้นะครับไม่เก๊แน่นอนนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปขึ้นกูไหนนะนี่ผมไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญพอพี่แต่เนี่ยเบสิกพระเนื่องเนื่องด้วยจากเนื้อชินและความเก่าและไขที่ขึ้นพิมพ์ทรงทุกๆอย่างต้องได้นะครับอ่าทุกๆอย่างต้องได้เอาไปเอาไปหกร้อยบาทนะครับนะหาที่พร้อมกันพี่นะครับช่วยกันหาที่นะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ครับพี่อยู่ในเลี่ยมนะครับนะอันนี้ก็เบสิกเหรียญเลยนะครับนะใครที่อยากได้เหรียญพระอาจารย์ฟั่น นะครับอาจารย์โรเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับผมแนะนำเหรียญนี้นะครับซึ่งเหรียญนี้อาจจะใช้ช้ำมาบ้างแต่ก็ยังว่าแหละพี่นะครับช้ำๆแบบนี้ดูแล้วเข้มขลังนะครับนะแขวนได้สบายใจนะครับนะไม่ต้องไปคิดกังวลใดๆทั้งสิ้นเลยพี่นะครับอันนี้คือจะช้ำๆหน่อยแต่ก็ยังน่ารักอยู่นะห่วงยังไม่ขาดเห็นไหมดูรอยแขวนเนี่ย นะครับห่วงยังไม่ขาดแต่สภาพก็อย่างว่าเราพี่ใช้ช้ำไปบ้างนะครับองค์นี้เอาหกร้อยบาทนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับแท้ดูง่ายเอาไปหกร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันไปนะครับรอบเช้าของเรานะตามเรื่ององค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นพระนี่ค่อยๆไล่ดูเนี่ยนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้เลี่ยมเงินโบราณนะด้านในเห็นไหมด้านในเขาเลี่ยมเงินไว้โบราณนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ดูด้านหลังรอยจานเนี่ยจานนี่กลืนลงไปไหมเนื้อชินตะกั่วพี่หลังรอยจานนี่กลืนลงไปในเนื้อแนบสนิทไปเลยด้วยไหม สวยนะครับต้องใช้คำว่าพระดูง่ายสบายตาพี่สำหรับองค์นี้นะเอาไปอีกหกร้อยบาท ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าเลี่ยมเงินแบบนี้ในราคาหกร้อยไม่มีแล้วนะพี่นะนะครับนะแบ่งปันรอบเช้านะครับอ่ะแบ่งปันรอบเช้าครับพี่ องค์นี้นะครับนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับพิมพ์ซุ้มเว้านะครับนะพิมพ์ซุ้มเว้านะครับซุ้มเขาจะอยากๆเข้าไปไหมซุ้มเว้า นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ซุ้มเว้านะนะครับนี่ดูด้านหลังเนี่ย นะครับเนื้อแห้งๆขึ้นไขขาวๆแบบนี้นะครับผมบอกพี่ๆทุกท่านเลยว่านะครับนะพระมันได้ความสวยนะนะได้ความสวยและได้ความเป็นธรรมชาตินะครับนะซึ่งใครอยากได้พระแบบนี้ไว้ใช้นะครับนะผมบอกเลยสุดจะคุ้มเลยนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับนะคุ้มไม่คุ้มพี่ก็ดูพิมพ์มาดินะครับไม่มีอีกแล้วนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับพระรีรามเม็ดขนุนนะครับนะกำแพงเพชร นะครับกำแพงเพชรจ๋าสำหรับองค์นี้นะครับนะผมบอกได้เลยว่านะครับนะเขาสังเกตกันว่าในซุ้มมันจะมีรอยขีด เห็นไหมในซุ้มลึกๆมันจะมีรอยขีดเป็นชั้นเป็นขั้นบันไดอยู่เห็นไหมนะครับองค์นี้สวยนะสภาพก็อาจจะโดนใช้มาบ้างพี่แต่พระได้สวยนะพระได้ความโดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับพระได้สวยพระได้ความโดดเด่นเป็นธรรมชาติก็พี่แร่มาขามขึ้นพืบพรับแบบนี้นะครับนะผมบอกเลยว่าอย่ามองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับนะใครไวใครได้นะครับความไวเป็นของพวกพี่นะครับใครไวใครได้พี่สำหรับองค์นี้ขอหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท ต่อเนื่องกันไปนะครับกับพระองค์นี้นะองค์นี้เป็นพระหูยานกรุใหม่นะครับกรุใหม่นี่ประหลอดต้องแห้งนะครับจริงๆเลยกุใหม่นะครับนะปะปลอดเห็นไหมนะความวาวของประหลอดจะไม่ค่อยสว่างไสวนะครับจะมีความแห้งแห้งฝังลึกไปในเนื้อพระนะครับนะต้องใช้คำนี้เลยพี่แห้งฝังลึกไปในเนื้อพระจะไม่มีความวาวนะครับแล้วส่องไปที่เลื่อมแพรบเลยนะไม่เอานะพี่นะนะครับเฮ้ยอย่างนั้นไม่เอานะครับส่องไปนี่เลื่อมแพรบมาเลยโอ้โหเรียบร้อยเลยดินะครับเจอแบบนั้นก็เรียบร้อยดีครับนะครับนะนี่องค์นี้นี่พี่เห็นไหมรอยตรงรอยตัดนะครับนะตัดด้วยสิ่วใช่ไหมที่เขาบอกอ่ะเนี่ยดูรอยเนี่ยนะพี่ดูรอยเนี่ยนะครับนะพี่ดูรอยได้นะครับร่องรอยธรรมชาติขอบด้านข้างนะครับเราส่องกันให้แบบเห็นเห็นไปเลยนะครับนะไม่มีกั๊กเนี่ยดูเนี่ยรอยสิ่วเนี่ย แล้วพระเทได้บางมากเลยนะนะแล้วพระเทได้บางองค์นี้มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะกรุใหม่นะครับกรุใหม่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยเนี่ยดูความเก่าความแห้งเนี่ยนะครับพี่ดูความเก่าความแห้งของเนื้อด้านหลังนะครับนะสำหรับองค์นี้นะ เห็นไหมนี่สำหรับองค์นี้ธรรมชาติแบบนี้นะครับนะขอราคาเบาๆนะครับนะขอราคาเบาๆในยามเช้าของเราในวันนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับนะหูยานลพบุรีกุใหม่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทแล้วก็นะครับนะเครื่องรางบ้างสำหรับวันนี้นะพี่นะนะครับองค์นี้ดูดิพี่นะพี่ดูเครื่องรางเม็ดดินนะครับนะองค์นี้เหมือนคล้ายๆตระโพนนะครับนะลงรักถักเชือกไว้นะครับด้านในต้องมีอะไรแน่นอนนะครับนะแต่ส่วนตัวผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่อันนี้ได้เดิมแน่นอน นะได้เดิมๆเลยเนี่ยเอาองค์นี้เอาเม็ดนี้เอาไปเอาไปสี่ร้อยนะครับนะแบ่งปันกันหาที่เขาเรียกมาใช้แบบเนี้ยนะครับเป็นเครื่องรางชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับนะที่ต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันอีกทีนะครับนะต่อไปนะครับนี่นางพระยาครับพี่นะโรงทอ นะครับดูความเก่าความแห้งของเนื้อเขาดินะครับนะพี่ดูความเก่าพี่ดูความแห้งดูเนื้อเขาดิ นะครับนางพญาโรงทอของเราองค์นี้นะครับนะซึ่งมีความแห้งที่ไม่ธรรมดานะครับนะซึ่งมีความแห้งที่ไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูคราบด้านหลังเนี่ย นะพี่ลองดูคราบด้านหลังเนี่ย สำหรับองค์นี้นะเอาแบบว่าราคาที่แบบว่าแบ่งปันเลยนะนะครับเอาไปสี่ร้อยนับนางพญา นางพญาสี่ร้อยแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญที่ไม่ธรรมดานะครับนะดูเนื้อเนี่ย นะครับดูเนี่ยมีแป้งเจิมด้วยนะครับนะแถมด้วยการปิดทองไว้ นะครับมีแป้งเจิมแถมด้วยการปิดทองไว้นะครับสำหรับองค์นี้เราพี่ดูหน้าดูตาเลยนะไม่มีผิดเพี้ยนนะครับนะไม่มีผิดเพี้ยนฟอนต์ตัวหนังสือลึกแล้วดูเนี่ยแม่ค่าแป้งเนี่ยแป้งเหมือนแป้งเจิมอะนะเหมือนเอามาเจิมเหรียญแล้วก็ปิดทองไว้เนี่ยโอ้โหธรรมดาที่ไหนพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยดูคราบด้านหลังก็ได้ไหมเนี่ยขาวๆเนี่ยแม่แป้งเจิมนะครับแป้งเจิมอันนี้เจิมมาอย่างดีเลยพี่นะครับนะต้องใช้คำนี้เลยพี่เอ้ยนะเจิมมาอย่างดีเลยเอาในราคาแบ่งปันเลยพี่นะครับเอาไปหกร้อยนะครับหกร้อยบาทเหรียญนี้นะนะครับหกร้อยบาทต่อเนื่องกันไปครับพี่นะครับกับพระปิตานะครับนะองค์นี้โอ้โหสำหรับองค์นี้ต้องใช้คำนี้เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะเป็นพระปิตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับพี่ นะครับพระปิตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับความเก่าความแห้งองค์นี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆนะครับเราพี่ก็ดูเนื้อเขาเนี่ย นะครับตอบโจทย์สุดๆนะครับนะแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับนะด้วยความแห้งของรักดำที่หลุดล่อนนะครับนะเงิงขึ้นไปเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่เงิงขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับนะหลุดล่อนออกไป และองค์นี้นะครับนะต้องใช้คำว่าสวยสมบูรณ์แบบนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับพี่เอาไปหกร้อยนะครับนะปิตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทแล้วเหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อของหลวงพ่อสวงครับพี่ เกล็ดก็ดีขึ้นเลยนะครับนะหล่อโบราณอันนี้หล่อเก่าจริงนะครับนะหล่อคาบเบ้าเดิมๆเลยอ่าร่องรอยการหล่อคาบเบ้าเขาเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อสวงองค์นี้ หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับ ปีศูนย์แปดนะนะครับปีศูนย์แปดครับพี่นะครับหล่อโบราณได้เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับนะใครไวใครได้นะหลวงพ่อสวงนะพ่อสวงผมเอาห้าร้อย นะผมพ่อสวงผมเอาห้าร้อยบาทนะเอาแบบราคาเบาๆนี่แหละแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะพี่จันลอยนะครับจันลอยหลวงพ่อทบนะครับนะจันลอยหลวงพ่อทบครับพี่ นะครับอันนี้นะพี่นะนะครับหายากนะครับนะหายากเลยล่ะนะครับจันลอยหลวงพ่อทบ นะพ่อทบเพชรบูรณ์เจ็ดร้อยบาทนะครับจันลอยพ่อทบ เจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็พระองค์นี้นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดรอยองค์ครับพี่ นะสำหรับองค์นี้เนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดรอยองค์ นะครับรอยองค์สวยนะครับสวยเลยนะนะครับสำหรับองค์นี้นะปู่ทวดรอยองค์นี้สวยมาก สวยธรรมชาติ นะนะสวยเป็นธรรมชาติ อันนี้ว่าใครไวใครได้ นะครับนะใครไวใครได้พี่สวยเป็นธรรมชาติ องค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับนะหลวงพ่อทวดนะพี่นะนะหลวงปู่ทวดนะครับบัวรอบ ห้าร้อยบาทเดี๋ยวพี่ดูก้นเนี่ย ดูก้นเนี่ย นะเขาอุดด้วยมวลสารแถมนะสวยมากเลยพี่แม่บัวรอบอาจารย์นองเขาบอกไว้ว่าของอาจารย์นอง ห้าร้อยบาทนะครับเหลือแค่ไม่กี่รายการแล้วพี่นะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่รายการแล้วนะครับสำหรับองค์นี้ องค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อทองมาครับพี่นะครับดูง่ายๆเลยไหมนะครับดูง่ายสบายตานะครับนะเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับนะ พร้อมตะกรุด นะครับนี่พร้อมตะกรุดเลยพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อทองมาพร้อมตะกรุดเลยพี่นะครับหลวงพ่อทองมาถาวโรเนี่ยนะครับพร้อมตะกรุดพร้อมแขวนพร้อมใช้เลยเนี่ย เห็นไหมนี่พร้อมตะกรุดท่านเลยนะครับนะเป็นปีหนึ่งอะไรนะหนึ่งแปดนะเอาเก้าร้อยก็พี่หลวงพ่อทองมาถาวโรจังหวัดอะไรนะวัดสว่างทาสีเหรอวัดสว่างท่าสีนะครับนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดเอาเก้าร้อยบาทเดี๋ยวพี่มาพร้อมตะกรุดเลยออปชั่นเต็มๆเลยพี่เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่พระคงนะครับนะพระคงหรือพระบางนะครับนะที่เขาเรียกกันเนี่ยองค์นี้บางเชียบเลยนะครับนะเนื้อสวยมากนะครับและเนื้อนี่ตรงตามแบบตามฟอร์มตามตำราเลยนะครับตามแบบตามฟอร์มตามตำราเลยพี่สำหรับพระคงองค์นี้นะครับพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย ความแก่งความแห้งและความเก่าของเขานะครับความแก่งความแห้งและความเก่าของเขานะครับนะทำให้เราแบบว่าเขาได้อะไรดูเนื้อนะครับดูผิวดูพรรณเนี่ยดิ นะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วสำหรับองค์นี้นะนะครับใครไวใครได้พี่ขอเก้าร้อยบาทพระเอ่อพระบางนะครับนะเขาเรียกว่าพระบางเนี่ย นะพระไม่หนาครับพี่นะองค์นี้สวยนะนะสวยแล้วได้เนื้อด้วยดิ นะครับเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะใครไวใครได้พี่นะครับใครไวใครได้นะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดของเรานะครับองค์นี้เลยพี่นะครับลพบุรีครับพี่นะครับนะเนื้อชินเงินอู่ทองนะพี่นะอู่ทองท้องช้างนะครับนะกรุโอ้โหลพบุรีเลยพี่นะมหาธาตุนะครับดูเนื้อเนี่ย นะครับดูคราบดูความเก่าดูความแห้งนะครับพี่ดูคราบดูความเก่าและดูความแห้งนะครับนะลพบุรีจ๋านะฮะหน้าตาชัดเจนครับพี่ไม่มีบิ่นไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นหลังลายผ้าธรรมชาติชัดเจนนะครับนะหลังลายผ้าธรรมชาติชัดเจนเนื้อชินเงินมีปะหลอดขึ้นคุมขาวๆแบบนี้นะครับยังไงก็คุ้มนะครับโอ้โหเจอแบบนี้พี่นะครับยังไงก็ต้องหลักพันนะใช่ไหมนะครับพระสวยสมบูรณ์แบบอะ <coughs> นะครับพระสวยสมบูรณ์แบบอะพี่ว่ากันด้วยหลักพันอยู่แล้วเอาเก้าร้อยนะครับของเราเอาเก้าร้อยครับพี่ยามเช้านะครับนะนี่ครับพี่พระอู่ทองท้องช้างนะครับศิลปะแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับจัดได้จัดไปครับพี่นะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับช่วงช่วงเช้าของเราใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจเอาไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ